เสียงที่พระเจ้ายังฟังแม้เมื่อใจห่าง ในปีที่ ยี่สิบสาม แห่งรัชกาลโยอาช กษัตริย์แห่งยูดาห์ เยโฮอาหาส บุตรของเยฮู ขึ้นครองราชย์เหนืออิสราเอลในสมาเรียอยู่ สิบเจ็ด ปี เขาเดินตามทางของเยโรโบอัม ผู้ทำให้อิสราเอลหลงผิด และไม่หันกลับจากบาปนั้น ความบาปที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นโซ่ตรวนแห่งความเคยชิน จนเสียงของพระเจ้าเบาลงในใจของคนรุ่นหลัง แต่ในยามที่ความทุกข์รุมเร้า พระเจ้าทรงไม่ทอดทิ้ง เยโฮอาหาสทูลวิงวอนต่อพระองค์ และพระเจ้าทรงฟัง เพราะทรงเห็นแก่ความกดขี่ของประชาชน พระองค์ประทานผู้ช่วยให้พ้นจากการกดขี่นั้น เพื่อประชาชนจะได้มีโอกาสหันกลับมาอีกครั้ง แม้หัวใจของพวกเขายังคงไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ พระเจ้าก็ยังสำแดงพระเมตตา เพราะพระองค์ทรงเห็นความทุกข์ของมนุษย์มากกว่าความบกพร่อง เมื่อเยโฮอาหาสสิ้นชีวิต โอรสของเขาเยโฮอาชขึ้นครองราชย์ต่อในสมาเรียอยู่ สิบหก ปี เขาเองก็ยังเดินตามบาปของเยโรโบอัมเช่นกัน แต่ในสมัยของเขามีเหตุการณ์หนึ่งที่โลกไม่อาจลืมได้ ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า เอลิชากำลังล้มป่วยด้วยโรคที่จะนำเขาไปสู่ความตาย เยโฮอาชเสด็จไปเยี่ยม และเมื่อเขาร้องไห้ต่อหน้าเอลิชา กล่าวว่า พ่อของข้า พ่อของข้า รถรบแห่งอิสราเอลและทหารม้าประจำรถ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและสำนึก เขารู้ว่าคนของพระเจ้ากำลังจะจากไป และความมั่นคงทางฝ่ายวิญญาณของแผ่นดินนี้อาจสิ้นสุดลง เอลิชาให้กษัตริย์ถือธนูและลูกธนู แล้ววางมือของท่านบนมือของกษัตริย์ เป็นภาพของการถ่ายทอดฤทธิ์อำนาจ และความต่อเนื่องของพันธกิจ เอลิชาบอกให้ยิงลูกธนูออกไปทางทิศตะวันออก และกล่าวว่าลูกธนูแห่งชัยชนะของพระยาเวห์ แต่เมื่อเอลิชาบอกให้กษัตริย์ตีพื้นด้วยลูกธนู เขากลับตีเพียงสามครั้งแล้วหยุด เอลิชาจึงโกรธและกล่าวว่า เจ้าควรตีห้าครั้งหรือหกครั้ง เจ้าจึงจะได้ชัยชนะอย่างสิ้นเชิง ภาพนี้สะท้อนถึงหัวใจของมนุษย์ที่เชื่อฟังแต่ไม่สุดใจ รับพระดำรัสแต่ไม่เต็มกำลัง บางครั้งสิ่งที่ขาดหายไม่ใช่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า แต่คือความเพียรในใจคน เมื่อเอลิชาสิ้นชีวิต ศพชายคนหนึ่งถูกโยนลงไปในอุโมงค์ที่มีศพของเอลิชาอยู่ และเมื่อศพนั้นแตะต้องกระดูกของเอลิชา เขาก็ฟื้นขึ้น เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งฤทธิ์อำนาจที่ดำรงอยู่ แม้ผู้รับใช้จะสิ้นไป เพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อกว่าชีวิตของมนุษย์ผู้หนึ่ง แม้เอลิชาจะสิ้นแล้ว พระเจ้าก็ยังทรงเมตตาต่ออิสราเอล พระองค์ไม่ทรงทำลายพวกเขา เพราะพันธสัญญาที่ทรงทำไว้กับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระองค์ทรงให้เยโฮอาชชนะเบนฮาดัดสามครั้ง และกู้เมืองที่สูญเสียกลับคืนมาอีกครั้ง ต่อมาในบทที่ สิบสี่ อามาชิยากษัตริย์แห่งยูดาห์เริ่มครองราชย์เมื่ออายุ ยี่สิบห้า พรรษา และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่ไม่เหมือนดาวิดบรรพบุรุษของเขา เขายังยึดถือพิธีกรรมที่คนรุ่นก่อนทิ้งไว้ เขาเอาชนะเอโดม แต่เมื่อหัวใจเริ่มยกตนขึ้น เขาส่งคนไปท้าสู้กับเยโฮอาช กษัตริย์แห่งอิสราเอล เยโฮอาชเตือนเขาด้วยสุภาษิตแห่งปัญญาว่า ต้นหนามในเลบานอนส่งข่าวไปหาต้นสนสีดาในเลบานอนว่า จงยกลูกสาวของเจ้าให้เป็นภรรยาของลูกชายของเรา เป็นคำเตือนเรื่องความหยิ่งที่นำไปสู่การพังทลาย แต่กษัตริย์ยูดาห์ไม่ฟังและสงครามก็เกิดขึ้น เยรูซาเล็มถูกทำลาย และสิ่งของจากพระวิหารถูกนำไป และเมื่อเยโฮอาชสิ้นชีวิต เยโรโบอัมพระราชโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ เรื่องราวนี้จบด้วยภาพของคนที่ต่างกัน บางคนมีศรัทธาแต่ไม่สุดใจ บางคนมีชัยชนะภายนอกแต่แพ้ภายในใจตนเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใด พระเจ้าทรงยังฟังเสียงของผู้ที่ร้องทูลต่อพระองค์ แม้เสียงนั้นจะออกมาจากใจที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อกว่าความอ่อนแอของเราเสมอ